วันนี้จะมารีวิวขนมหัวเราะแม่อรนะคะ อันนี้เป็นขนาด 300 กรัมค่ะ รส อันแรกก็คือรสวานิลานะคะ เนี่ยค่ะ วานิลา ต่อไปก็คือ รสช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อันนี้คือ รสชาเขียวนะคะ มันก็จะออกเขียวๆ ข้างนอกก็จะเป็นเขียวคล้ำๆหน่อย แต่ว่ากัดเข้าไปข้างในก็จะเป็น สีเขียว <laughs> รสชาเขียวค่ะ เนี่ยค่ะ 300 กรัม นะ และอันสุดท้ายก็คือ รสสตรอเบอรี่ จะออกสีชมพู และเลือดนิดนึง อันนี้ก็จะ หอมสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็ 300 กรัมเหมือนกันค่ะ นะคะ ค่ะ จบการรีวิวแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ